สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2566 วันนี้พ่อจะทำอะไรนะ ทำข้าวเหนียวมูนใช่ไหม พ่อจ๋าทำข้าวเหนียวมูน
อืม
ข้าวเหนียวมูน พูดดิ ข้าวเหนียวมูนจ้า
ใช่
แล้วก็ อันนี้ต้มแล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ 1 ช้อน ใส่น้ำตาล 2 ช้อน แล้วเราจะ เอาข้าวเหนียวใส่นะคะ พ่อกำลังขูด <laughs> เดี๋ยวมันจะช่วยเทใส่ให้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวคลุกกับกะทิ ข้าวเหนียวนึ่งแบบนิ่มๆเลย ดูดิ นิ่มจนติดเลย <laughs> พ่อขูดขูดขูด <laughs> นะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ข้าวเหนียว เดี๋ยวใส่ข้าวเหนียวลงไป นะพ่อนะ
เออ
ใส่ข้าวเหนียวลงไป
น้ำ
ฮะ
ชุบน้ำเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาทัพพีไปชุบ เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาทัพพีเขี่ยลง โอ้ย พ่อเก่งนะเนี่ย
ชุบน้ำ
จ้าจ้า เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ดูพ่อคลุกข้าวเหนียวมูนนะคะ ข้าวเหนียวนี่เหนียวสมชื่อเลยนะพ่อเนาะ เดี๋ยวช่วยพ่อคลุก ยำยำยำลงไป ยำยำยำลงไป ยำยำยำ <laughs> โอ้โห โอ้โห
กินข้าว มุมข้าวเหนียวพี่
จ้ะ ทำข้าวเหนียวมูนช่วยพ่อทำ โอ้โห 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 ดูพ่อคลุก ช่วยพ่อคลุก ช่วยพ่อคลุกข้าวเหนียวมูน อ๋อ นุ่มนวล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  ตักกรอบๆขึ้นมา โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ โอ้โห ข้าวเหนียวมูนชามใหญ่ของคุณพ่อ <laughs> ดูพ่อคลุกข้าวเหนียว โอ้โห โอ้โห <laughs> ข้าวเหนียวมูน คลุกเสร็จแล้ว มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็ต้องมี มะม่วง นี่เดี๋ยวปอกให้พ่อนะจ๊ะ
แม่
แล้วพ่อจะได้กินกับข้าวเหนียวมะม่วง ดูดิ อู้ยดูมะม่วงลูกใหญ่สวยงามมากเลย อู้ <laughs> เอ๊ะอ่ะถือก่อนถือก่อนถือก่อน โอ้โห ข้าวเหนียว มะม่วงสวยๆ ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวปอกให้นะ จ้ะ อ้าว ข้าวเหนียวมูนก็เสร็จแล้ว แล้วก็มีมะม่วงแล้ว เดี๋ยวจะปอกให้พ่อกินข้าวเหนียว พ่อ <laughs> หล่อนะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเก่งจังเลย พ่อเป็นคนบอกสูตร ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> เดี๋ยวพ่อกิน ข้าวเหนียวมะม่วงนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เย้เย้